สวัสดีครับเพื่อนๆ มันยังมีคุณหมอนักวิทยาศาสตร์สมอง เอามารวบรวมผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่องโชคชะตา แล้วก็ดวงเนี่ยธรรมดาเขาบอกว่าเปลี่ยนไม่ได้ แต่ถ้าในมุมมองของหมอนักวิทยาศาสตร์พูดถึงนักวิทยาศาสตร์เลยนะ มีการเปลี่ยนโชคได้ด้วย มีการเปลี่ยนโชคได้ด้วย ซึ่งโชคธรรมดาเปลี่ยนไม่ได้ เช่นอะไร ฝนตกแดดออกเปลี่ยนไม่ได้ โยนเหรียญหัวก้อยเปลี่ยนไม่ได้ แต่โชคบางอย่างเปลี่ยนได้เพื่อนๆรู้ไหมผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะฮะ การโพสต์ใน Facebook เพื่อต้องการคนดูเยอะๆ หรือใน TikTok อะไรก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าโพสต์ครั้งเดียวกับโพสต์100 ครั้ง อันไหนมีโอกาสที่ทำให้คนดูเยอะ เราก็รู้อยู่แล้วคำตอบคือโพสต์100 ครั้ง 1 ครั้งจะมีโอกาสคนดูน้อยอยู่แล้ว ถ้า100 ครั้งมีโอกาสได้ดูเยอะกว่าอยู่แล้ว และไอ้ความโชคดีอันที่ 2 ของนักวิทยาศาสตร์คนนั้นที่เขาบอกนะคุณนากาโนะโนบุโกะบอก โชคดีที่ 2 คือการสังเกตเฮ้ยเราก็ไม่เข้าใจสังเกตมันคืออะไร ง่ายๆเลยนะเพื่อนๆ เวลาเราลง TikTok Facebook หรือ YouTube ก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมีวันหนึ่งเราโชคดี มีคนดูแสนคน มีคนดูล้านคน บางทีของผมบางคลิปมีคนดู 5 ล้านคน คนธรรมดาก็บอกให้โชคดีก็จบ แต่คนสำเร็จคือคนสังเกต สังเกตแบบไหนเฮ้ยทำไมคลิปเนี้ยมีคนดูเยอะวะ ชื่อมันดีเปล่า หรือเราลงในเวลาที่มันดีหรือเปล่า หรือเราลงในจังหวะที่ดีหรือเปล่านะพอสังเกตการก็ทำให้ อ๋อ วิธีนี้เองทำให้มันฮิตทำให้คนดูเยอะเห็นไหมสังเกตเยอะกว่าเมื่อสังเกตเยอะกว่าทำให้เราเนี่ยได้โชคที่แตกต่างกว่า พอมาพูดเป็นแบบวิทยาศาสตร์มีผลวิจัยก็เลยทำอ๋อเวลาเราฮิตขึ้นมาเวลาประสบความสำเร็จขึ้นมาต้องสังเกตเยอะพอเราเข้าใจกระบวนการนี้เพื่อนๆจะเอามาใช้กับงานของเพื่อนๆได้ลองจินตนาการตามไปแล้วก็มาคิดกับงานของตัวคุณเองด้วยนะเหมือนกับชาวนาก็ได้ชาวนาของบ้านเราก็พยายามขายของถูกๆคุณคิดดูประเทศเพื่อนบ้านปลูกข้าวในราคาที่ถูกกว่าใช่ไหมเราขายพยายามขายให้ถูกกว่าเราแพ้เขาแล้วสู้ไม่ได้หรอกแรงงานก็ถูกกว่าเพื่อนบ้านถูกกว่าก็คุณคิดว่าโชคไม่ดีเป็นไปไม่ได้หรอกรัฐบาลไม่ช่วยฉันปลูกข้าวในราคาที่ถูกกว่านี้ไม่ได้เฮ้ยไม่ใช่เว้ยฟังให้ดีตั้งใจมันเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณจะคิดไม่ออกนี่มันคิดอย่างนี้ชาวนาญี่ปุ่นก็จนเหมือนกันนะเขาคิดอย่างนี้ครับเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันกินข้าวกล้องกันเว้ยแล้วข้าวกล้องมันไม่อร่อยเว้ยแต่ข้าวกล้องมันมีประโยชน์ทำยังไงให้เป็นข้าวกล้องแบบมีประโยชน์เพื่อนๆคิดตามชาวนาคนนี้เป็นชาวนาที่จนมากๆเขามาคิดอย่างนี้มีวิธีการสีข้าวแบบให้เอาข้าวเปลือกออกแต่เหลือข้าวกล้องข้าวกล้องเนี่ยเวลามันหุงมันจะแข็งใช่ไหมเพราะมันมีส่วนที่เป็นไขอยู่เขาก็คิดค้นนะวิธีการสีข้าวแบบสีแล้วไขมันออกแต่มันมีส่วนที่เป็นจมูกข้าวเป็นส่วนที่มันมีวิตามินสูงๆปรากฏว่าทำสำเร็จแล้วชาวนาคนนี้นะฮะเป็นเบาหวานมาก่อนเพราะกินข้าวขาวเขาก็เลยมารู้ว่าเอ้ยฉันไม่ได้กินข้าวขาวแล้วฉันกินข้าวกล้องไอ้ข้าวกล้องตอนที่มันมีพวกจมูกข้าวเป็นข้าวกล้องเนี่ยนะแล้วมันหุงแล้วมันนุ่มแล้วมันพองออกมาได้กลายเป็นว่าตัวเองอ่ะหายจากการเป็นเบาหวาน มาวิจัยต่ออีกครับว่าข้าวเนี่ยนะมันมีใยอาหารมากขึ้นด้วยก็เหมือนกับกินผักเลยกินข้าวแต่เหมือนกับกินผักมีใยอาหารมากขึ้นมีวิตามินมากขึ้นกว่า8เท่าปรากฏว่าขายดีแล้วเพิ่มราคาจากข้าวขาวเนี่ยสมมติกิโลละ50 บาทขายกิโลละ100อ่ะอย่างเงี้ยเจ๋งไหมล่ะเราไม่ต้องไปแข่งการขายข้าวกับประเทศเพื่อนบ้านลาวพม่ากัมพูชาคุณไม่ต้องไปแข่งกับเขาอ่ะคุณขายข้าวในราคาที่แพงกว่าแล้วไม่ต้องไปง้อใครอ่ะโคตรเจ๋งไหมนะถ้าคำพูดของผมเนี่ยนะเอามาพูดแล้วกระจายไปทั่วประเทศไทยแล้วชาวนาชาวไร่คิดแบบผมอ่ะแล้วผมได้ข้อมูลดีๆแบบนี้นี่คือพูดจากใจจริงเลยนะแล้วข้าวอ่ะเราไม่ต้องมาคิดว่าเราจะขายข้าวในราคาที่มันถูกกว่าแล้วชาวนาทุกคนคิดแบบนี้ทำให้ขายข้าวในราคาที่2เท่าอ่ะคุณไม่ต้องแข่งกับเขาอ่ะแล้วคุณขายดีและชาวนาคนนั้นน่ะคือผมไปสัมภาษณ์มาแล้วประสบความสำเร็จมีรายได้เป็นหมื่นล้านอ่ะเพราะคนกินข้าวทั้งประเทศอ่ะ เราเอาผู้ว่าหรือ SME ในกลุ่มของการปลูกข้าวหรือสมาคมข้าวช่วยกันคิดหน่อยสิโคตรเจ๋งได้ไหมช่วยกันคิดหน่อยดิว่าทำยังไงให้มันมีการสีข้าวแบบเป็นข้าวกล้องมีวิตามินสูงมีใยอาหารสูงเอาแบบไอเดียของผมเนี่ยเอาแบบไอเดียของญี่ปุ่นเลยเพราะในเมืองไทยยังไม่มีเมื่อยังไม่มีเกิดอะไรขึ้นเจ๋งไหมยังไม่เคยมีมาก่อนธุรกิจทำบัญชีเนี่ยเจ๋งไหมโคตรไอเดียเลยและยังมีไอเดียอีกเยอะแยะมากมายเพื่อนๆถ้าเป็นประโยชน์เนี่ยขอเลยให้เพื่อนๆแชร์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วเพื่อนๆจะได้ไอเดียมากๆเลยแล้วเจอกันครับกดติดตามไว้เยอะแล้วเดี๋ยวมีไอเดียใหม่ๆจะทำให้เพื่อนๆได้เห็นกัน
เพื่อที่จะติดตามทุกคลิปนะให้กด3 step นะครับ
กดติดตาม 2 ให้กดทั้งหมด ทุกครั้งเพื่อนๆก็จะเห็นคลิปของฟูจิในการ on air ทุกครั้งครับ
แต่ถ้ากดติดตามเฉยๆจะทำให้บางทีอาจจะไม่เห็นครับและอีกอันครับจะมีการเผยผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่องยาหรือการผ่าตัดพิเศษอะไรต่างๆเนี่ยบางทีเปิดเผยในเพจต่างๆสีฟ้าสีแดงสีดำบางทีเขาปิดกั้นการมองเห็นผมเคยโดนแล้วนะครับวิธีการก็คือ
ข้างล่างจะมีข้อความจะมีลิงก์ให้เพื่อนๆกดเข้าไปในเพจสีเขียวแล้วก็จะเป็นเพื่อนกับผม
เวลาผมมีไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องผลวิจัยต่างๆใหม่ๆที่ไม่สามารถเปิดเผยได้จะมีการแจ้งให้กับเพื่อนแต่เพื่อนๆต้องกดเข้าไปเป็นเพื่อนของผมในเพจสีเขียวนะครับไม่งั้นบางครั้งเนี่ยเวลามีผลวิจัยเพื่อนๆอาจจะไม่เห็น
โอเคแล้วเจอกันครับเพื่อนๆบ๊ายบาย